ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ห้าอันดับพระขุนแผนยอดนิยม นักสะสมพระเครื่องให้การยอมรับ จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ พระขุนแผน เรามาพูดถึงพระขุนแผนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าหากกล่าวถึงขุนแผน นั้นหลายต่อหลายคนย่อมต้องนึกถึงตัวละครในตำนานเสภาขุนช้างขุนแผน ชายที่มีนามว่าพลายแก้ว บุรุษผู้เชี่ยวชาญอาคมขลัง ทั้งเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี มีสตรีเคียงข้างกายหลายคน รวมทั้งยังครอบครองวัตถุอาคม วัตถุอาถรรพ์ที่น้อยคนจะมีไว้ได้ เป็นขุนทหารยอดนักรบที่เชี่ยวชาญการรณรงค์ หาตัวจับยาก ทำให้กลายเป็นภาพจำว่าจะเป็นชายชาตรีจะต้องเป็นให้ได้ดังขุนแผน ส่วนเมื่อมีการเจอพระกุที่เป็นพระเครื่องพิมพ์ ปางมารวิชัยในซุ้มเรือนแก้ว ในข้อเท็จจริงนั้นจะต้องเรียกว่าพระยอดขุนพลในซุ้มเรือนแก้ว แต่ด้วยเมื่อมีคนศรัทธานำมาบูชากลับมีเรื่องราวของความเป็นเสน่ห์เมตตา ทำให้ นักสะสมพระเครื่องในยุคก่อนเรียกพระกุที่พบที่บ้านกลางนั้นว่าพระขุนแผน เพราะพบที่เมืองสุพรรณบุรี ขอขยายความอีกเล็กน้อย ทำไมจากพระยอดขุนพลซุ้มเรือนแก้วจึงได้กลายมาเป็นพระขุนแผน เท่าที่ได้ศึกษาหาข้อมูลจากผู้รู้ท่านอธิบายว่า ในเวลาการปลุกเสกพุทธาภิเษกนั้น ครูบาอาจารย์จะลงคาถาว่าพระมนต์เป็นลักษณะทีละชั้น ครูบาอาจารย์ท่านจะเสกลงเคลือบไว้ในวัตถุมงคลโดยวิชาต่างๆทีละรอบทีละชั้น และอาจจะครอบชั้นนอกสุดด้วยวิชาที่ว่ากันด้วย เมตตามหานิยม จึงทำให้ผลในการใช้ประจักษ์ออกมาในรูปลักษณ์นั้นก่อนนั่นเอง สำหรับพระขุนแผนนั้นที่เป็นที่ต้องการและเป็นที่นิยม ความเป็นจริงมีจำนวนมากแต่ในที่นี้ขอคัดเอาที่น่าสนใจมาเล่ากันเพื่อประกอบเป็นคลิปนี้นะครับ อันดับที่ห้าพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคล พระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นพระพิมพ์เนื้อดินละเอียดสีขาวนวลสันนิษฐานว่า กรรมวิธีการสร้าง ตลอดจนขั้นตอนการเตรียมดิน แสดงให้เห็นถึงการพัฒนา มาจากการทำเครื่องปั้นดินเผาจากของจีน เนื้อขององค์พระจึงละเอียดและขาวนวล พุทธลักษณะ เป็นพระพิมพ์ทรงห้าเหลี่ยม องค์พระประธานประทับนั่งแสดงปางมารวิชัยมีซุ้มเรือนแก้วเป็นปริมณฑล ซึ่งน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธชินราชแห่งเมืองพิษณุโลก อันดับที่สี่พระขุนแผนกรุบ้านกลาง พระขุนแผนกรุบ้านกลาง พระขุนแผนนี้มีการค้นพบที่อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณบุรี ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอศรีประจันมีวัดโบราณที่สร้างมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา พระเครื่องกรุวัดบ้านกลางแต่กุจากเจดีย์หลังพระวิหารเก่าในบริเวณวัดบ้านกลาง ประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มีเรื่องเล่ากันว่าตอนที่พระแตกกุออกมาใหม่ๆพวกพระสงฆ์และชาวบ้านได้นำพระทั้งหมดมากมายหลายพิมพ์มาวางไว้ใต้ต้นโพใหญ่ใกล้วิหารเด็กวัดในสมัยนั้น ได้นำพระที่วางไว้มาเล่นล่อนแข่งขันกันในลำน้ำสุพรรณบุรี เป็นที่สนุกสนานเนื่องจากว่าในสมัยนั้นพระวัดบ้านกลางยังไม่มีมูลค่าและความนิยมมากนัก อันดับที่สามพระขุนแผนผงพลายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง พระขุนแผนผงพลายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เป็นเกจิอาจารย์ที่ทรงวิทยาคุณ ท่านได้ทำวัตถุมงคลชิ้นสำคัญขึ้นโดยสร้างมาจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์คือผงพลายกุมารมหาภูต แต่นิยมเรียกกันเพียงสั้นๆว่า ผงพลายกุมาร พิมพ์ทรงของพระขุนแผนผงพลายกุมารหลวงปู่ทิม เป็นพระนั่งขัดสมาธิในซุ้มเรือนแก้ว ใต้ฐานมีกุมารทองและมีนางกวักอยู่สองข้างซ้ายขวาขององค์พระ ด้านหลังจะมียันประจำตัวของหลวงปู่ทิมที่เรียกกันว่ายันห้าหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์ ชื่อว่านะโมพุทธายะ ส่วนพิมพ์ทรงจะแยกเป็นสองพิมพ์คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก อันดับที่สองพระขุนแผนผงพลายกัญญา พระขุนแผนผงพลายกัญญา พระขุนแผนพลายกัญญารุ่นนี้สร้างตามตำราโบราณกดพิมพ์ทีละองค์ ภายในมณฑลพิธีวัดป่าเจ้าสัวจัดสร้างโดยพระครูวัดป่าเจ้าสัวหรือญาติคุจุน แห่งเสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการจัดสร้าง และกดพิมพ์ด้วยตัวของท่านเอง มีมวลสารอาถรรพ์เช่นเฒ่าผู้หญิงพรหมจรรย์ตายโหงวันเสาร์เผาวันอังคาร เหตุที่ต้องใช้เถ้าเพราะเป็นสิ่งที่รวมของอาการ สามสิบสองของมนุษย์ ถือว่าเป็นสุดยอดของอาถรรพ์สมัยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโคสิตาราม สะกดและเก็บหน้าผากหรือปั้นเหน่งของแม่นาคส่วนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง พระขุนแผนผงพลายกุมารของท่าน มีส่วนผสมของกะโหลกเด็กจากหญิงตายทั้งกลมเรียกว่า ผงพลายกุมารมหาภูต จำนวนในการจัดสร้างทั้งหมด พระขุนแผนพลายกัญญา เนื้อผิงโกลอิฐพระธาตุและอิฐพระอุโบสถสร้างสี่สิบองค์ พระขุนแผนพลายกัญญาเนื้อสียานัดสร้างห้าสิบองค์ พระขุนแผนพลายกัญญาเนื้อสีนาคส่วนหนึ่งถวายพระสร้างสามสิบหกองค์ พระขุนแผนพลายกัญญา เนื้อรองพิมพ์จะไม่มีประกายทองสร้างห้าสิบสามองค์ พระขุนแผนพลายกัญญา เนื้อสีฟ้า เนื้อสีฟ้าสุภวานจุลสฤษดิ์ สร้างสามสิบองค์ พระขุนแผนพลายกัญญา เนื้อเทวดาหลงสวรรค์ ง้วนดิน สร้าง สามสิบแปด องค์ พระขุนแผนพลายกัญญา เนื้อขาวนภัสสยาม ขาวพลอย สร้าง ยี่สิบ องค์ พระขุนแผนพลายกัญญา เนื้อยมกปาฏิหาริย์สร้างจำนวน สิบเจ็ด องค์ พระขุนแผนพลายกัญญา เนื้อพรหมโลกหรือเทวดากับสวรรค์ หินลาวาและหินปากปล่องภูเขาไฟ สร้าง ห้าสิบแปด องค์ พระขุนแผนพลายกัญญา เนื้อมะรุมมะตุ้มรุมยอม หรือเนื้อก้นครก สร้าง สองพัน กว่าองค์ พระขุนแผนพลายกัญญา เนื้อทออ สร้าง สี่สิบเจ็ด องค์ อันดับที่หนึ่ง พระขุนแผนพลายแม่พิกุล พระขุนแผนพลายแม่พิกุล จัดสร้างโดยพระครูใบดีกาจิรพงศ์จิรวโร หรือหลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกต อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เป็นที่รู้จักของคณะศิษยานุศิษย์มากมายในฐานะหลวงพี่เลี้ยงแห่งสำนักสักยันต์วัดจอมเกต การจัดสร้างพระขุนแผนผงพลายแม่พิกุล เพื่อนำปัจจัยสมทบทุนบูรณะกุฏิทรงไทยโบราณอายุเกือบหนึ่งร้อยปี โดยหลวงพี่เลี้ยงได้รับมอบมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากนายชรัตน์ ฉัตรบริรัตน์กูล ที่รู้จักกันในนาม เสียเจ็ดหลักเมือง ที่ขึ้นชื่อว่ามากและดีที่สุดเท่าที่เสียเจ็ดหลักเมืองเคยสร้างพระขุนแผน และยังมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากพระเกจิอาจารย์มากมาย พระขุนแผนพลายแม่พิกุล มีการปลุกเสกสามวาระคือ วาระที่หนึ่ง ปลุกเสก ณ ธรรมวัดขุนแผน จังหวัดกาญจนบุรี อุปเทของการเสกในถ้ำคือ เป็นบอกกล่าวฟ้าดินเทวดาให้รับรู้ และเบิกทางของพระขุนแผนพลายแม่พิกุล วาระที่สอง ปลุกเสกณป่าช้า วัดจอมเกต เป็นการบอกกล่าวให้ ยายกะลาตากะลี เทพพูดพลายนางไม้ต่างๆ เพื่อที่เป็นการบอกกล่าวให้รับรู้เรื่องราวต่างๆ เพื่อคอยปกป้องทุกๆทานปลอดภัยในป่า เขาต่างๆทุกๆที่ คืนดังกล่าวนั้น ได้เกิดฤกษ์สำคัญ คือดาวเคียงเดือน วาระที่สาม ปลุกเสกณอุโบสถ วัดจอมเกต เพื่อเป็นการกล่าวถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อความเจริญ เพื่อความสุข และไร้โลคาพยาธิตลอดไป ทั้งนี้โดยการอัญเชิญเกจิจำนวน ยี่สิบห้า รูปมาร่วมปลุกเสก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ